ย้ายครับผม ย้ายที่พำนักใหม่ครับ ดินหมดแล้วครับตรงนี้ ดินหมด ดินหมดพี่น้อง เสียงอะไร อ๋อ เสียงแป๊บ เอ้า ไม่ใช่ อ๋อ แหนบ อ่ะ เดี๋ยวยกโต๊ะก่อนครับ ย้ายที่พักพิงแล้ว ตอนนี้เดี๋ยวช่วยทอทงยกโต๊ะก่อนเด้อ อ่ะ กระตุกรถจานโอติดแล้วครับ แหนบนี่ ต้องเช็คแหนบแล้วครับ ทำไมแหนบผมดิ้นได้แค่นั้นเอง เนี่ย แหนบหักบ่ แหนบดิ้นได้เฉยเลย แหนบ ตอนนี้ก็จะย้ายที่พักใหม่ครับ ไม่รู้ว่า ย้ายที่พำนักครับ
ว่าของเต็มรถแต่แบบไปไม่ใช่ร่วงหมด
ฮะ ไม่ร่วงหรอก นี่ครับ ตอนนี้ก็ส้มลายก็นู่นแล้วครับ ไปขึ้นซูเปอร์เกรดอยู่นู่น ผมก็ขนโต๊ะ ทอทงขนปั๊มลม เจ้าต้อมขนถังน้ำมันนะครับ ส่วนจานโอก็ขนอุปกรณ์เครื่องครัวนะครับ กับรถจานชูนี่ นี่ครับ ต้องกลับมาเอารถอีก ตอนนี้เอาย้ายส้มลายขึ้นบนซุปเปอร์เกรดอยู่ครับ เดี๋ยวไปดูกันครับว่าเราจะไปขุดจุดไหน ไปเอาดินตรงไหนนะครับ เนื่องจากว่าดินยังไม่พอ ดินที่ใช้ถมทำทางนะครับ ยังไม่พอ ก็มารอดูกันอีกทีนึงครับ ไปแล้ว ทีมงานครับ ทอทง ต้อมหมอความนะครับ เจ้าซุปเปอร์เกตก็ขึ้นไปอยู่ เอ้ย เจ้าส้มลายก็ขึ้นไปอยู่กับเจ้าซุปเปอร์เกตเรียบร้อยนะครับผม เคลื่อนย้ายโดยต่อแต้มครับ เจ้าแต้มจะเป็นคนขับซุปเปอร์เกตไปที่สวนปาล์ม หลังจากที่เรานอนอยู่ตรงนี้2 คืนนะครับ 2 คืน ฝั่งนี้ก็จะเป็นเจ้าเอ็กกับจานโอครับ จานโอเอาฮีโร่รถส่งน้ำมันนะ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆ FC ทุกท่านนะครับ โอ้ย ผมก็จับผิดจับถูก ร้อน เดี๋ยวเราจะไปนู่นนะครับ ออกไปทางนู้นนะ ด้านหลังของผมนะครับ เสียงแหนบดิ้นแต่นี่มันต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งละ หรือว่ารัดสาแหลกไม่แน่นยังไม่รู้ แต่แหนบข้างนี้นี่ไม่เคยได้ถอดนะ ตั้งแต่เปลี่ยนตั้งแต่มันหักแล้วมาเปลี่ยนที่บ้านกรวดไป ไม่เคยได้ถอดเลย ปีหนึ่งแล้ว แต่ไม่เข้าใจว่าทำไมมันดิ้นขนาดนี้ เนี่ย ปกติแหนบมันจะไม่ดังไม่ดิ้นนะ เดี๋ยวค่อยไปยกดำดูครับ อ๋อจันชูขับเอาซุปเปอร์เกรดครับ ให้เจ้าแต้มมาขับเอาปิกอัพ นี่มาแล้ว เดี๋ยวไปกันเลยครับ ฝุ่นเยอะมากครับ วิ่งงานบ่อนี้ ไปกันเลยครับ ทีมงานก็ย้ายไปหมดแล้ว เจ้าเอ็กน่าจะกลับบ้านเลยมั้งนะ มีมอไซค์มาครับ ผู้สาวจ้อย ขี่ฝุ่นหลายครับ ต้องให้มอไซค์ไปก่อนครับผม ฝุ่นเยอะครับ เราต้องให้รถเล็กไปก่อน เพราะว่ามีเด็กด้วย นี่เห็นไหม พ่อแม่ลูก เพราะว่าถ้าเราวิ่งนำหน้านี่รับรองกินฝุ่นแน่นอนแหละ เจอฝุ่นรถใหญ่ นะครับ นึกถึงหัวอกเรานะ เวลาเราขับมอไซค์เนาะ เราจะไปที่ขุดใหม่เลยครับ ไปที่หน้างาน ไปที่บ่อใหม่ ไม่รู้ว่าจะขุดตรงไหนยังไม่รู้นะ เขาบอกว่าอยู่นู่นแหละ แถวแถวที่เทนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงที่ หน้างาน ที่เราเอามาดินมาเทกันนะ แต่ว่า ตรงที่ขุดอยู่ตรงไหนไม่รู้ จันชูกำลังจะเอาเจ้าซุปเปอร์เกรดลงนะครับ เอ้ย เอาเจ้าส้มลายลงจากซุปเปอร์เกรด เอ๊ะ วันนี้มันเป็นอะไรเนี่ย พูดผิดพูดถูกอยู่เนี่ย ลิ้นพันกันไปหมดละ <laughs> อันตรายครับต้องจอดขวางไว้ก่อนนะเผื่อมีรถเล็กมานะครับ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะไม่รู้ว่าเรา มีเครื่องจักรหนักกำลังลง น่าจะเป็นเจ้าต้อมครับที่ ขึ้นไปกด ซุปเปอร์เกตไว้ให้ โอ้สเตอร์ใกล้จะหมดแล้วซุปเปอร์เกรส ถอยต้อมถอยถอยถอย ฝุ่นตลบเลย อันชูก็ลงไปในสวนปาล์มแล้วครับ แต่เจ้าต้อมนี่ไม่รู้เอาจอดไหนซูเปอร์เกรสจอดนี่บ่ จอดบนถนนบ่ อ๋อเอา จอดอยู่ข้างบนนี่ครับซูเปอร์เกรสน่าจะจอดอยู่ติดทางนี่แหละ ได้แล้วมั้งต้อม เดี๋ยวเราลงไปที่สวนปาล์มกันเลยครับ เอามาดูกันว่าเราจะ ตั้งกันตรงไหน นะครับ จุดพักโอ้ คงมันมุดทรายมาเลย เฟืองได้เฟืองได้ อ๋อแผงหน้าเข้า แผงหน้าหักแผงหน้าหัก แต่หม้อน้ำรังผึ้งแอน
โอ้ย
โอ้ กระบังลมแตกเลย พี่เก่งตอนนี้ก็
ตอนชนมันกระเด็นน้ำมันกระเด็นออกไม่รู้ว่า
ท่อนี้มั้งพี่ เขาบอกว่าน้ำก็ออกเหรอ
อืม
เอ๊ะ
อ๋อนี่ไง
เจอยัง
นี่ไงเอากระแทกโดนเนี่ยไอเนี่ยเข้าไปเฉาะ หม้อน้ำ
ขาดเลยใช่ไหม
เนี่ยมันกระแทกเข้าไปโดนหม้อน้ำมั้ง เปียกเลยอะ
โอ้น้ำหาย หายนิดเดียว ตอนนี้เราก็มาถึงที่สวนปาล์มครับ นี่ครับรถคู่กรณีเสียบอย นี่เป็นอุทาหรณ์นะครับ เตือนรถเล็กว่า อย่าขับจี้ตูดรถใหญ่
จูบแล้วผมแต่เช้าหรอ
จูบดากรถไอ้บอย ก็ ไปจอดตูดไอ้บอยบอยถอยไง ยังไม่รู้รอถ้า
ตามกว่า2-3 หมื่นแล้ว
ไม่ถึงหรอกไม่ถึง ไอพี่ประเมินนี่พี่ประเมินได้หมดแหละแต่มันเราไม่อยากจะไอ้นี่ไง
เพราะแต่ฟาร์มโกงอ่ะ
นี่ครับ
4,000 กว่า
ฝากโกง4,000อยู่
4,000 กว่า กระจังหน้า 2,000 กว่า
ยางหน้า ยางด้วยบ่
กระจังหน้ากระจังหน้า
ยางหน้าด้วย
อะไรอะ10,000 กว่าบาท หม้อน้ำ3,000หม้อน้ำ แล้วก็ฝาครอบกระบังพัดลม เอาเดี๋ยวยกปั๊มลมลงครับ บอยขึ้นไปกึ่งนะ ไอ้กึ่งจนปวดแขนว่างั้นนี่ เราเอาโซ่ร้อยไม่ได้เราต้องเอายกขึ้นบุ้งกีเลยซอยกันสองคน ว่างั้นไอ้ยก กับทอดทงเลย ดึงออกมาซอยเราอะ โซ่มันร้อยไม่ถึง มันต้องใช้สองเส้นนุ่นพอเหยียบเบรกไว้
พรุ่งนี้กิ้งเหยียบเบรกไว้
เออ <laughs> เจอไอ้เหลาเบรกอ่ะแต้มเองอ่ะ
ตาเข้าเต็มมาเลย
ตักเอา พ่อเดี๋ยวให้จันชูเอาบุ้งกีเข้าไปฝั่งนู้นน่ะ ดึงมาอีกบ่เอาเข็นมา
ไม่ออกแรง
ช่วยกันเอา อุปกรณ์ลงครับ ยกแล้วอ่ะให้มันขึ้นอยู่ บนบุ้งกีอ่ะแล้วก็เข็นเข้าไป ช่วยกันเอาปั๊มลมลงรถครับ
ฮูบฮูบ
หุบบุ้งกีหุบบุ้งกี หุบเลยหุบเลยพอ ทง ไอ้ รับหน่อยฝั่งนู้นรับหน่อย รับปั๊มลมหน่อยจ้า
โทษนะมูโท
เอาลง แถบไหนก็ได้จ้า
เมื่อโอ้ยนี่
โอ้กูนึกว่ามึงจะเดินหน้ากูก็โอ้ เฮ้ยอะไรวะ <laughs> เอ้ย พอแล้วลูกพี่
สัมภาระลงตรงไหนพี่
ฮะ เดี๋ยวก็จะเอาโต๊ะครับทีนี้โต๊ะลง
เดี๋ยว
โต๊ะอยู่บนรถผมเดี๋ยวยกโต๊ะก่อนครับ
แล้ว
โอ้ยเฮ้ยมันใส่เสื้อสีเดียวกันเลยเว้ยเอ้ยนี่ทีมงานนี่หว่า ไอ้นี่คอนวอยบ่
ทีมงานโต๊ะจีน
ทีมงานโต๊ะจีน <laughs> ทีมงานโต๊ะจีน เอาช่วยกันครับ เราย้ายของมานะ ระวังระวังมันบาดขาด้วย นี่แหละเอาที่แข็งๆตรงแข็งๆนี่แหละเออ แจ๋ว
ไปเต้นอะไรออกอ่ะ
ต้องขยับรถแต้มแล้ว
ลงเดินหน้าไปก่อนก็ได้แต้มเอาแผลไหนเลือกก่อนนะ
เออเอามุมซ้ายหรือมุมขวา ยาลิสนี่ เราสั่งโอเลี้ยงหน่อยเร็ว <laughs> นี่ครับวันนี้เรา จะมาพำนักที่สวนปาล์มรีสอร์ทครับผม วันนี้เราเข้าปาล์มรีสอร์ทนะครับ คืนแรกเรานอนอยู่นี่ใช่ไหม นี่
ยังว่ามีหมอง
อันนี้เราก็มีที่ หลบแดดนะครับมีที่หลบแดด
มีหมอง
มี
เอาไปเลยตามสบาย
เออเยอะแยะ
เอาไปเลยตามสบาย ดูดีๆเลยเด้อ
แต่
มีแต่รุ่นเนี่ย
ระวังข้างหลังใช่ไหม
ไม่ต้องวางข้างหลังหรอกเข้าไปเจอรุ่นเนี่ย ไอ้เหลือมไปลงเริ่มเลยแถวเนี่ย
นี่ครับ ตัวใครตัวมันครับ
ผมเป็นคนที่ไม่รู้
นี่ก็ย้ายบ่อมา
พ่อใหญ่แม่ใหญ่ก็ลงด้วยนะตรงเนี้ย
แล้วขุดตรงไหนนี่ตรงที่จะขุด ขุดออกทางเลย เอา ใกล้ๆจ่อๆเนี่ยนะ <laughs> เอาตรงพูดมันสุดหรอบ่ ดันชนยัง ไม่ชนนะอีกนิดเดียวใช่ไหมประมาณสัก5 รถ
เทจนทำยังไงก็ได้ให้โลมันวิ่งอ้อมได้อะ อ๋อวิ่งอ้อมได้เลย
นี่ครับ เพราะว่าดินที่ขุดน่ะตอนแรกเขาบอกว่าจะขยายสระทีนี้มันขยายไม่ได้ครับเพราะว่า ดินมันเปียกครับเราเอาดินมาใช้งานไม่ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผม ขอบคุณ พี่ๆน้องๆ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นสัญญาณเตือนในคลิปต่อๆไปนะครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับตอนนี้ก็อยู่ที่นี่กันหมดแล้วสวนปาล์มรีสอร์ทแจ๋วพี่น้องแจ๋ว ไปแล้วครับ